สวัสดีครับมาพบลุงอ้วน789 Channel แล้วครับวันนี้ลุงอ้วนจะพามาปรับ เมนูหน้าจอตรงนี้นะเปลี่ยนเมนูหน้าจอนะเขาเปลี่ยนกันยังไงนะเมนูตรงเนี้ย เมนูหน้าจอเนี่ยมันเปลี่ยนได้ นะ หลายๆคน ยังไม่เคยรู้จักและยังไม่เคยรู้ว่าเอ้ยมันเปลี่ยนได้ด้วยเหรอนะวันนี้ลุงอ้วนจะพามาเปลี่ยน ภาพหน้าจอภาพหน้าจอหลักของมัน ว่าเขาเปลี่ยนกันยังไง มันเปลี่ยนกันได้ด้วยเหรอนะสำหรับ Android เวอร์ชัน12 เนี่ยเขาจะมีให้เปลี่ยนฟรี มีเลือกหลายรายการเลยนะ <laughs> เปลี่ยนยังไง เดี๋ยวลุงอ้วนพาเข้าไปดู นะเราเข้าตรง หน้าตรงนี้ นะแล้วเราเลื่อนมาตรงคำว่าธีมตรงนี้ นะเข้าไปตรงนี้ นี่เลยนะ ธีมพวกนี้ ภาพพักหน้าจอ เมนูหลักพวกนี้เราสามารถเอาไปใช้ได้ นะเราอยากได้หน้าแบบไหน นะให้น้องๆเลื่อนหาแล้วก็ ลองปรับดูใช้ดู นะ มีให้เลือกเยอะเลยนะสำหรับ Android เวอร์ชัน12 ตัวเวอร์ชันใหม่ล่าสุดตัวนี้ สมมติว่าเราอยากได้เมนูที่เป็นพวกเมนูคลาสสิกเมนู Android รุ่นแรกๆ อย่างพวกนี้ นะเราเข้าไปตรงนี้เลย XT04 เนี่ยนะจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็คลิกคำว่าตกลง นะ เครื่องมันจะเปลี่ยนให้เรานะ เครื่องมันจะ reboot ตัวของมันแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ นะ ได้เรียบร้อยเห็นไหม นี่ได้เมนูหลักเรียบร้อย นะ วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะนี่เลย เปลี่ยนแล้วเนี่ยเปลี่ยนคืนทำยังไงครับลุงอ้วน ไม่ชอบทำไงเราเข้าไปที่เดิม นะ เปลี่ยนเป็นหน้าใหม่ นะ ลองเป็นหน้านี้ดู นะแล้วก็บอกว่าตกลง เครื่องมันก็จะทำการ เซฟเข้าไปในเครื่องแล้วก็ reboot เครื่องใหม่ ขึ้นมาเรียบร้อย อย่างหน้านี้ ที่เป็นบอกเลข0เนี่ยนะ มันจะเป็น GPS ความเร็วนะสำหรับหน้านี้ก็เวลารถวิ่งไปเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาจะขึ้นในเมนูนี้ให้เรา <laughs> นะ โอเค นะ ลองทำดูลองทำดู น้องๆคนไหนที่ยังไม่เคยทำก็ ลองเข้าไปเล่นดู ลุงอ้วนจะกลับไปที่หน้าหลักของมัน ก็ว่าตกลงซะ ให้มันกลับไปที่หน้าเดิมของเขา กลับมาที่หน้าเดิมเรียบร้อย นะ โอเค เรียบร้อยเรียบร้อย นะ สำหรับคนที่ชอบคลิปสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วย เวลาลุงอ้วนมีคลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตาม นะ โอเค ขอบคุณมากครับ